คุณผู้ชมที่เราพูดถึงว่าใครต้องการรถเข็นวีลแชร์นะบินนะ
อ๋อที่เราบอกว่าถ้าเป็นผู้ป่วยขอให้ป่วยจริงๆนะ
ขอให้ป่วยและอย่าลำบากยากไร้
ป่วยจริงๆครับ
นะครับป่วยและลำบากยากไร้ต้องการรถเข็นวีลแชร์แบบนี้นะครับ
อืม
ขอเสียงมาด้วยขอเสียงมาด้วย นะครับ ต้องการรถเข็นวีลแชร์แต่ต้องลำบากยากไร้นะ
อืม
ฮะขอให้เป็นคนลำบากจริงๆนะครับโทรเข้ามาที่ 022754225 หรือทัก Facebook ผมมาถ้าทัก Facebook ผมเนี่ยนะครับถ่ายรูปคนป่วยมาด้วย
ฮะ
ถ่ายบ้านมาด้วยให้รู้ว่าลำบากถ้าไม่ลำบากนี่ขอร้องอย่าโทรมา
ครับ ใช่ฮะ
นะครับโทรมาก็
อืม
ไม่ส่งให้ นะครับแล้วก็คนที่กำลังประกอบนี้ก็คือพี่สราวุธมีคุณสมบัติครับ
ใช่ครับ อ๋อ
เหลืออีก30 กว่าคัน
เนี่ยนะฮะ
หมดแล้วก็
ประกอบให้เห็นเลยนะครับนี่จะส่งให้คันละ 5,000 บาท
อืม
คันละ 5,000 บาทก็มี30กว่าคันนี่ก็
ที่มะพร้าวนะครับ
มีใครขอมาผมก็ส่งให้พี่สราวุธแกก็ส่งให้ถึงบ้านเลย
ก็ถือว่า
มาเยี่ยม
5,000เนี่ยก็หนักอยู่นะสำหรับคนที่
ใช่
เขายากลำบากและจำเป็นต้องใช้เออ
ก็ซื้อไม่ได้ นะครับก็มีอยู่รายหนึ่งพอเห็นว่าเขาแจกรถเข็นก็โทรมาขอโทรไปหาแกนั่นแหละ
เราจัดส่ง เรา เช้า
เออ
แล้วก็เสร็จแล้วบอกไม่เอาแล้วเข็นแล้วผมไม่เอาแล้วผมจะเอาเตียง
จัดส่งทุกอย่างแล้วทุกคนที่
เฮ้ยขอมันขอได้เลยนะ
ขอจากรายการ NBT คนถนอมเนี่ย
บางทีคนขอก็ต้องเกรงใจคนให้เขาด้วย
ให้ได้รับครบทุกคน
ใช
นะ
่
วันจันทร์นี้จบหมดแล้วก็ท่าน
เตียงนึงตั้ง 5-6 หมื่นนะ
ใช่ครับนี่ขนาดรถเข็นคันเล็กๆยัง5,000
ที่เดือดร้อนเพราะว่าเดือดร้อนจริง
ใช่
เลย
ๆทางเรา
ใช่ใช่ใช่
ยินดี
นะครับ
ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็การขนส่งการใดๆทางเราออกให้หมดฟรีหมด
ฟังเสียงพี่ก็หน่อยฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ท่านจะได้รับ ไม่เกินวันสองวัน
ส่งให้ถึงบ้าน
ส่งให้ถึงบ้านครับ
ถึงที่ ขอให้ลำบากยากไร้จริงๆ
ครับขอให้ลำบากจริงๆอย่าได้อย่าเบียดเบียนในคนที่ เขาลำบากกว่า จะมาเก็บเลยบรรจุละ ส่งละ
เตรียมไว้ทั้งหมดกี่คันครับเนี่ย
36 คันทั้งหมด
36 คัน
คันก่อนแต่วันจันทร์นี้ส่ง5 คันก่อน
ครับ
แล้วทุกคันเลยเราต้องก่อนมาตรวจเช็คก่อนว่าเป็นไปได้ไหมเผื่อเดี๋ยวไปนั่งมันแล้วมีปัญหาเลยมันก็กลายเป็นว่า
ตรวจสอบก่อนว่าใช้ได้
ตรวจสอบกันเนี่ยแล้วก็บรรจุใหม่
ไอ้นี่ครับไอ้ช้างเผือกครับ
นี่ก็เป็นความมีน้ำใจของคุณพี่สราวุธ
เสียสละนะครับ
มี
ครับ
บริจาคช่วยเหลือสังคมยากไร้นะครับ
คุณสมบัตินะครับนี่เป็นนักธุรกิจใหญ่นะ ไม่ใช่เล็กๆ
อืม
ใครที่ลำบาก
เลยนะ
ฮะ
ยากไร้ทักมานะครับทาง Facebook นะครับทาง Facebook ผมนะครับ
วันก่อนที่แกบอกว่าใครต้องการมะพร้าวลูกละ9 บาท
ครับ
นะครับก็มีคนโทรไปเยอะแยะไปหมดจะเอาไปขายต่อเอาไปกินเอาไปแจกเอาไปถวายหลวงพ่อได้หมด
ถ่ายรูป นะคนที่ต้องการนะฟรี
อืม
นะครับ
มีคนโทรไปขอซื้อ2 ลูก
ก็ยังดี
พอโทรไปปั๊บแล้วโวยใหญ่เลยเมื่อไหร่จะส่งมา
ว่า
ฮะเมื่อไหร่มึงจะส่งมันอย่างนี้เลยนะ
เหรอ
โอ้แกบอกว่าผมก็ต้องขอโทษขอโทษครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
จะไปเคลียร์
ขอไป2 ลูกลูกละ9 บาท18 บาทแล้วแกต้องออกค่าส่งให้ด้วย เอาแต่พอดีนะทีมงาน
ใส่กล่องอย่างนี้ไป
เออ
ผู้ชมเราก็นะผมว่าแต่พอดีนะ
บ้านแกะใหม่แกะกล่องเป็น
อืม
รถป้ายแดงเลยนะครับไม่ต้องดาวนะ
คือคนที่รับสายเนี่ยไม่ใช่ลูกน้อง
ครับ
ไม่ใช่คนปอกมะพร้าวนะ
ไม่ต้องผ่อนด้วย
ครับ
แต่เป็นเถ้าแก่ใหญ่ฮะ
เท่าแก่เองเลย
เถ้าแก่ใหญ่เลยแกรับสายเองอะโทรศัพท์อะนะ
ขอบคุณครับ
เออ
นะครับอันนี้ก็คนที่เขามีน้ำใจมี
ลา ไม่ได้ลำบากมาก
กำลัง
ครับ
แล้วก็เวลาแจกรถเข็นแล้วบางทีเขาติดเตียงเนี่ยแกแจกผ้า
ในเรื่องกระดาษชำระ ส่วนใหญ่จะมอง
กระดาษชำระให้ด้วย
อ๋อต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้ว
นี่ให้ไปด้วย นี่แกก็สั่งซื้อเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยลองฟังเสียงตรงนี้หน่อย
ไปแล้วก็
มอบรถเข็นแล้วก็ยังมีกระดาษชำระให้ด้วยนะครับ
แล้ว เป็นกระดาษที่มีคุณภาพสั่งโดยตรงมาจากที่กวางโจวเลยเป็นกระดาษที่แพงที่สุด
ครับ
และเหนียวนุ่ม
ครับ
เนี่ยแต่ละกระดาษเนี่ย ประเทศไทยไม่มีขาย เหนียวอย่างดีเลย
กระดาษชำระเนาะ
กับเตรียมพร้อมให้พร้อมรถเข็นมา
ไปพร้อมกับรถเข็นนี้นะครับ นะฮะใหม่เอี่ยมอ่องถอดด้าม ไม่ต้องดาว ขอให้เป็นคนลำบากยากไร้จริงๆ
ไม่ ขอให้
ที่สรวุฒิมีคุณสมบัติจัดให้
ทางเรา อยากให้ ไม่มีจำกัดขอให้ลำบากจริงๆ
ครับ
ทางเรายินดีในคณะของ ABT คุณถนอมจัดให้
ครับ
ดีๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ยังฝากบอกผมว่ามี ATK
ด้วย
เนี่ยอันนี้ขอขายนะ
ครับ
คือ
ขอขาย
นี้นะครับของพี่สราวุธนะครับที่จะ
บินไปซื้ออันละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
มอบให้กับ
ปกติตอนนี้อันละประมาณ
โอเค นี่ก็คือจะส่งมอบถึงที่
40-50แล้วนะ
40-50เนาะ
ครับเริ่มลดลง
พี่ก็บอกว่าเอาแค่19 บาทพอ
นะ จริงเหรอ
19 บาท
แบบไหนครับแบบแย่จมูกลดน้ำลาย
แย่จมูก
โอ้
มีแย่จมูก แล้วก็มีอีกบางส่วนที่ทั้งแย่จมูกทั้งอมน้ำลายได้
ครับ
ที่พักเท้านะครับ
นะครับ แกก็แจ้งความจำนงมาเดี๋ยวเรื่อง
ถูกมาก
ATK เดี๋ยวผมขอแจ้งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าผมไม่กล้าจริงๆแกบอกมาแล้วบอกผมมาแล้วว่าเอาละ NBT 19 บาท
อืม
นะครับ
กำลังจัดส่ง
ไม่ได้ขายออกกำไรแต่ว่าตั้งใจจะให้คนที่มีเงินน้อยก็ซื้อตรวจได้
ครับ อืมอืมอืม
คนที่
มีเงินมากก็ซื้อได้
ครับ
นอกจากรายการ ABT คุณถนอมเนี่ย
นะครับเพราะ 19 บาทนะ ผมบอกเอาสัก20เตอเฮียไม่ต้องทอนในบาทได้ยุ่งยากอีกไปทำล่วงหล่นจะอีกบาทหนึ่ง
ใช่ อืม อ่า
ก็คนที่เดือดร้อนขอให้เดือดร้อนจริง
นะครับแกบอก 19 บาทแต่เดี๋ยวผมยังไม่แจ้งว่าจะให้คุณผู้ชมตรงนี้นะเพราะว่
อืม ครับ
มีเงื่อนไข
า
การ
ผมไม่อยากให้โทรไปเบอร์โทรศัพท์แกแล้ว
<laughs> เออเดี๋ยวไปซื้อสองอัน แล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่จะถึง
แล้วส่งมาด้วยอะไรเงี้ยนะ
เออ
แต่ว่าถ้ามะพร้าวนี่ใครยังว่าไปเอาได้นะ
คือต้อง ครับ
มะพร้าวลูกละ9 บาทนะครับน้ำพร้าวน้ำหอมแล้วก็ปอกแล้วอย่างดี
อืม
นะครับไปที่ตลาดเทพเจริญ9ตรงถนน พรานนกมุ่งหน้าทางกาญจนาภิเษกนะจากสี่แยกไฟฉายนะครับมุ่งหน้าถนนตัดใหม่ไป500 เมตรเอง
ครับ
นะครับอยู่ขวามือตรงนั้นก็ไปรับตรงนั้นได้เลย
อืม
นะครับลูกละ9 บาทนะครับได้เงินมาแกก็เอามาช่วยชาวบ้านแบบนี้ครับ
ครับนั่นนะ
นะทีนี้ก็ปวารณาตัวและบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนผ่าน NBT มาผมช่วย
ครับ
เนี่ยที่ไปทำบ้านให้กับสุวิทย์ที่หันคา
ครับอืม
ชัยนาทนะครับไปเปิดดูยันขวาส้วมเขาน่ะนะ
อืมตอนนี้
เห็นปั๊บเนี่ยรับไม่ไหว
สร้างเรียบร้อยแล้ว
จัดการให้หมด
สร้างแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อืม
นะครับนี่ก็น้ำจิตน้ำใจที่ส่งผ่านทางช่อง NBT ช่วยชาวบ้านของเรานะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่สราวุธมีคุณสมบัติด้วยนะครับท่านยังเป็น
อืม
ผู้ไกล่เกลี่ยประจำศาลที่บางบอนด้วยกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับใครลำบากทุกข์ร้อนเดือดร้อนจริงๆนะครับจะเป็นตัวท่านเองที่ดูอยู่หรือว่าเป็นญาติหรือคนที่เราไปเห็นแต่ขอให้เดือดร้อนนะส่งข้อความทักเข้ามาทาง
อืม ฮะ
Facebook กล่องข้อความผมส่วนตัวส่งรูปส่งภาพครอบครัวมาดูอย่างน้อยเพื่อยืนยันว่า
อืม
ท่านลำบาก
ครับ
นะครับให้คนที่ลำบากคนไม่ลำบากก็ขอให้ซื้อใช้ต่อไปนะหรือไปขอพม.เขาก็ได้นะ
อืม <laughs> อืม